สวัสดีจ้า พ่อๆ แม่ๆ สู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้อีหล่าสิมาเว้าต่อเนาะจ้า มื้อวานนี้ฮอดเรื่องปลั๊กไฟเนาะจ้า พี่ๆ จ๋า บัดพอฮอดมื้อปลั๊กไฟเนาะจ้า ก็ล่วงเลยมาฮอดเดือนกว่าเนาะ หนูก็ได้ไปแจ้งป้าแม่บ้าน หนูคือแจ้งหลายรอบแล้วจ้า บัดนี้นี่หนูก็เลยตัดสินใจ คือมันบ่คืบหน้าเนาะ เป็นเดือนแล้ว หนูเลยตัดสินใจโทรหาเจ้าของตึกค่ะ เจ้าของห้องเขาเนาะ บัดนี้เขาก็เลยบอกหนูว่าเป็นหยังคือโทรมาแจ้งช้าแท้ ทั้งๆ ที่แบบมันเสียมาเป็นเดือนกว่าแล้ว ประมาณนี้เนาะจ้า หนูก็เลยบอกว่า เอา หนูบ่ฮู้ เพราะตอนที่หนูมาย้ายเข้ามาใหม่ เพิ่นบอกว่ามีหยัง มีปัญหาหยังให้แจ้งแม่บ้าน เพราะแม่บ้านเพิ่นเป็นคนดูแลตึก แล้วก็เป็นคนเก็บเงินค่าห้องเนาะค่ะ หนูก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังเนาะ หนูก็บ่ฮู้ว่าต้องแจ้งแบบเจ้าของตึกโดยตรงเนาะจ้า หนูก็บ่ฮู้ เพิ่นก็เว้าหลายอยู่ แต่หนูก็ยอมรับผิดว่าหนูบ่ได้แจ้งเจ้าของตึก เพราะหนูนึกว่าหนูแจ้งแม่บ้านแล้วนะคะ บัดนี้เพิ่นก็ให้คนมาเปลี่ยนให้เนาะจ้า แต่บ่ได้เปลี่ยนของใหม่เด้จ้า เอาอันเก่าปลดมาจากห้องอื่นจ้า มาใส่ให้หนูก็เหลืองแน่แล้วล่ะจ้า หนูก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังเนาะ ว่าแบบขอแค่มันเปลี่ยนให้แล้วก็ปลอดภัยเนาะจ้า เรื่องนี้ก็จบไป เรื่องฝักบัวก็จบไปจ้า พี่ๆ จ้า บัดนี้มาหนักกว่าเก่าคือเรื่องค่าไฟจ้า พี่ๆ จ้า ค่าไฟหนูเข้ามาอยู่เนาะจ้า มันเพิ่มขึ้นอาทิตย์เดือนละ 200 เดือนละ 300 จ้า จากปกติ 200 ขึ้นมา 300 ขึ้นมา 400 จนฮอด 1,700 จ้า พี่ๆ จ้า ทั้งที่ในห้องหนูนั่นมันบ่มีอิหยังเลย บ่มีเครื่องไฟฟ้าอิหยังเลยจ้า มีตั้งแต่พัดลมตัวเดียว เพราะหนูบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินเนาะ หนูซื้อกินเพราะว่ามันง่ายเนาะจ้า นั่นล่ะ มีพัดลมตัวเดียวจ้า แล้วก็เครื่องรีดผมส่ำนั้นจ้า ขึ้นเดือนสุดท้ายนะคะ ที่หนูตัดสินใจย้ายออกก็คือในราคาค่าไฟ 1,700 ค่ะ 1,700 เกือบ 1,800 จ้า แต่ว่าอันมอเตอร์อะไรเขานี่แหละค่ะ มันอยู่ในห้องของแม่บ้านนะจ้า มันบ่ได้มาให้เฮาเห็นเนาะจ้า หนูขอเบิ่งเขาก็บ่พอใจนะคะ แล้วหนูสิมาเว้าต่อ EP ต่อไปเด้อจ้า พี่ๆ จ้า นั่นล่ะจ้า เรื่องนี้กับ